สวัสดีครับ พี่มอน Laser Gallery Studio นะครับ นี่ครับวันนี้เปิดกับ โชว์รูมฮาร์เลย์เดวิสันนะครับ
Get your motor running. Head out on the highway.
โอเคครับ วันนี้พี่มอนอยู่ที่โรงงานผลิตกระเป๋าหนังแท้เลยนะครับ นี่ครับ ซี ซี เอส Factory นะครับ เป็นโรงงานของพี่ในวงการนะครับ ที่ที่เคารพนับถือกัน เป็นโรงงานเพิ่งทำมานานแล้ว แต่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวตามไปเลยนะครับ ตามมาครับ
Lightning. Heavy metal thunder.
โอเคครับ ตอนนี้พี่มอนเข้ามาในโชว์รูมของโรงงานพี่ชมแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ชมที่ให้เกียรติ เข้ามาเยี่ยมชมโรงงาน แล้วก็ขออนุญาตพี่ชมแนะนำตัวเลยครับพี่ชม
อ่าสวัสดีค่ะ ฉันชวนชมน้อยบัวงามนะคะ เป็นผู้บริหารของบริษัท ซี ซี เอส Factory และบริษัทชนินไพทอนฟาร์มค่ะอ่าวันนี้เดี๋ยวจะพามารู้จักแล้วทำความเข้าใจเกี่ยวกับหนังของที่บริษัทนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง ตอนนี้ก็จะมีจระเข้ก่อน มีจระเข้ตัวนี้จะเป็นหนังส่วนท้องนะคะ
ส่วนท้องนะฮะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นหนังแมทค่ะ เป็นหนังจระเข้ที่ทำเป็นกึ่งเงา แบบนุ่มๆนิ่มๆ
แป๊บนึงพี่ชมหนังแมทมันคืออะไรพี่
หนังแม็กคือจะจะไม่เงาค่ะ จะเป็นกึ่งกึ่งเงา
อ๋อ หนังแมท
จะจะไม่เงามากค่ะ แต่
กึ่งกึ่งเงา
เราสามารถเพิ่มความเงาได้ จากที่เราชอบบางท่านเนี่ยจะไม่ให้ลงเงาเลย
อืม
อย่างเงี้ย ตัวเนี้ยจะแมทช์กว่า ตัวนี้จะวิ่งขึ้นมานิดนึง
อืม
เราจะให้วิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกก็ได้
อืม
อันนี้เป็นตัวของ แมทเป็นหนังแมทกึ่งเงาก่อน แต่ความว่ากึ่งเงาก็มีหลายระดับตามที่ลูกค้าต้องการ
อืม ต้องการออกสามารถเลือกได้ว่าจะเงามากเงาน้อยหรือด้านหรือกึ่งเงากึ่งกึ่งอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ ได้ทั้งสองอย่างทั้งออเดอร์หนังแล้วก็ออเดอร์กระเป๋านะคะ ตัวนี้จะเป็นหนัง
หนัง
glazing
เกรซิ่งขัดจากลูกแก้ว
การ เครื่องจักรโดยใช้คนเป็นคนกำหนดขัดเขาให้ อย่างเงี้ยค่ะ จะมีเล็กๆที่ยังมีเห็นร่องรอยอยู่ว่าก่อนขัดเขาจะเป็นสีนี้
อืม
หลังจากขัดแล้วเขาจะ dark ขึ้น แล้วจะเป็นร่องสี two-tone ค่ะ
อืม
ร่องสีของเขาใช้ลูกแก้วขัดเนี่ยจะจะไม่ขึ้นเงา จะเงาเฉพาะโดนที่เสียดสีกับลูกแก้ว ตัวนี้จะเรียกว่า
อืม
glazing
อืมเป็นความรู้เลยนะครับเนี่ยผมก็ไม่ทราบมาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ หลังจากตัวนี้แล้วตัวที่สามอ่าตัวนี้จะเป็นตัว glazing เป็น
อืม โอ้โห
glazing แล้ว แล้วเราทำเงาเป็นตัวเงาแก้ว เงากระจกให้ค่ะ
เงาแก้วเงากระจก
เป็นอีกอีกตัวหนึ่ง
อืม
เป็นอีกส่วนหนึ่ง
อันนี้เงาแวบเลย
ใช่ค่ะ จะเป็นตัวเงาเงาเงา
นะครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าที่ชอบเป็น หนังเงาประมาณไหนอ่า
สีสวยด้วย
อ่าแล้วก็มีหนังนกอันนี้จะให้ดูหนังนกก่อน
นกอะไรครับ
หนังนกกระจอกเทศค่ะ
หนังนกกระจอกเทศนี่
ตัว ตัวนี้ก็เป็นมีทั้งสองอย่างนะคะนำเข้ามาแล้วก็ฟาร์มในประเทศไทยค่ะ
อืม
ที่เราช่วยอุดหนุนแต่ตอนนี้สั่งที่ไทยอยู่
อืม
เพราะตอนนี้ เมืองนอกจะสั่งยากนิดนึง หนังนกกระจอกเทศเขาจะใช้ตรงส่วนที่เป็นปุ่มๆเป็นรูขุมขนของเขาอะค่ะ
อืม ใช่ครับ
ถ้าตรงไหนไม่มีไม่มีปุ่มเนี่ยแสดงว่าตรงนั้นแบบไม่สวยแล้วก็จะไม่ลง pattern ค่ะ
อืม
ค่ะนี่
อ่านี่ครับมันเกิดความรู้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวฮิมาลายันตัวนี้ที่เซเลบริตี้ใช
อ๋อ ที่ดังๆเลยแบรนด์ดังๆเขาเรียกว่าฮิมาลายันใช่ไหมฮะ
่ ใช่ฮิมาลายาหรือฮิมาลายันที่เป็น้
โอ ย
แบรนด์ระดับโลกที่เขาใช้กันนะคะ
ใช่
ตัวนี้จะต้องสุกเป็นธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือสีธรรมชาติเป็นอย่างนี้เหรอพี่
ตัวนี้เป็นน้ำเค็มนะคะตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นน้ำเค็มใช่ค่ะน้ำจืดกับน้ำเค็มจะมีความต่างกันเรื่องของสเกลหนังกับตัวลายเม็ดตรงนี้ค่ะ
เป็นจระเข้น้ำเค็ม อืม
ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์
อืม
Porosus salt water ค่ะ Porosus
อันนี้จระเข้บ้านเราอ่ะพี่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ฟาร์มใช่ฟาร์มบ้านเรา
ก็คือเลี้ยงในฟาร์ม อ๋อ ก่อนอื่นก็ต้องบอกนะครับเอ่อพี่ชมอ่าผลิตกระเป๋าแล้วก็หนังงูหนังจระเข้
อืม
จำหน่าย คือทำถูกต้องตามกฎหมายเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ใช่ค่ะเป็นผู้เพาะพันธุ์ค่ะ
ผู้เพาะพันธุ์อ่า
เป็นผู้เพาะพันธุ์หนังงูในประเทศไทยหนึ่งในสิบในประเทศไทยนะคะแล้วก็
ใช่ใช่
ขายหนังที่ จากการเพาะพันธุ์นะคะแปรรูปให้เป็นหนังผืนแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ด้วยได้รับอนุญาตเป็นผู้ค้าทั้งไทยและต่างประเทศค่ะและส่งออก
อ่า ใช่ใช่ ลืมบอกไปเลยครับเดี๋ยวจะเกิดดราม่า
อันนี้ไม่ได้เอามาจากธรรมชาตินะคะอันนี้มาจากการเพาะพันธุ์ค่ะ
<laughs> อาการเพาะพันธุ์นะครับนี่
พวกนี้ก็เพาะพันธุ์จระเข้ก็เพาะพันธุ์มาแล้วแล้วก็เราเลี้ยงให้เขาเติบโตแล้วเราก็เอามาใช้หนังเป็นตัวเอามาใช้งานค่ะซึ่งเขาเป็นสัตว์ธุรกิจแล้วทั้งสองอย่างนะคะทั้งจระเข้แล้วก็งูค่ะเรามาดูหนังงูกันนะคะว่าเรามีหนังงู
ครับผม หนังงูฮะ
อะไรกันบ้างแบบไหนบ้างที่เรียก
นี่ครับ
จำแนกยังไงนะคะ
เพียบเลยครับหนังงู
อันนี้จะดูสีไปก่อนนะคะให้ดูสีไปก่อน
อ่าดูเลยครับมีเนี่ยเห็นพี่ชมเห็นมันหนังงูเนี่ยมันสามารถทำได้หลายสีเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะอยู่ที่เราสุกว่ารอย้อมสีแบบไหนได้ตามลูกค้าสั่งก็ได้หรือว่า
โอ้สวยมาก
จะ มาดูที่ร้านว่าสนใจแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบไหนที่เรียกว่า
อืม
งูเหลือมแล้วก็งูหลามนะคะ
อ่าเดี๋ยวจำแนกยังไงดูสังเกตเป็นข้อสังเกตยังไงไหนงูเหลือมงูหลามอ่าอันนี้งูหลามเป็นงี้นะครับนี่นะฮะงูหลาม อันนี้คือ
อ่าอันนี้งูเหลือม
งูเหลือม
ค่ะ
ไหนดู
ลายลายของเขาจะไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ
มันดูยากเลยนะพี่มันแตกต่างกันไงพี่
<laughs> ดูลายค่ะ
เอาดู
ลายลายของเหลือมเขาจะเป็นลายไดมอนด์แล้วเขาจะเป็นแนวเดียว
ลานไดมอนด์
แนวใช่
ส่วนงูหลาม
หลังเขาจะเป็นลายแบบมีลายกลมลายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อ๋อคล้ายๆกันไป
ใช่ใช่เขาจะไม่เป็นระเบียบแต่ห้องงูเหลือมเขาจะลายเขาจะเป็นระเบียบ
อืม
จะเป็นสันที่หลังยาวเลยค่ะถึงถึงปลายหางเขาเลยแล้วตอนนี้เราก็จะมาแยกอีกว่าลายหลังกับลายท้องอันนี้คือลายหลัง
โอเค อ่ะลายหลังนี่ครับเวลาที่เห็นงูที่ถ่ายก็จะเป็นเนี่ยหลังมันลายของมัน
อ่า ค่ะ
โอเค
อันนี้ลายท้องท้องของงูเหลือม
อ๋อนี่ไงครับลายท้อง
มันจะมีความเห็นไหมคะ
นี่ครับท้องท้องมันที่มันเลื้อย
หลังจากเมื่อกี้ที่เราเห็นลายผ่าตรงกลางเขาจะเป็นถ้าเราเอานี้ชนกันก็จะเป็นลาย diamond ถูกไหมคะลายเขาจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พอเราจับเข้า
อืม
กรีดกลางหลังก็จะได้ตรงท้องอยู่ตรงกลางแล้วลายเขาจะอยู่อย่างนี้สองฝั่ง
อ๋อ
ถ้างูหลามก็จะเป็นแบบนี้
ก็คือง่ายๆคือถ้าเรากรีดท้องเราจะได้ลายหลัง
ใช่
ถ้าเรากรีดหลังเราจะได้ลายท้องงูแล้วแต่เราจะใช้ส่วนไหนหลังท้องเอ้ยหลังงูหรือท้องงูเอามาทำ
ใช่ค่ะ ค่ะถูกค่ะอันนี้ก็
อ๋อ
ก็เป็นคอลเลกชันของในแต่ละปีก็จะมีความนิยมไม่ไม่เหมือนกันนะคะ
อืม อ่าต้อง
การทำการค้าหนังสัตว์พวกนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นงูหรือจระเข้นะคะจะต้องมีการขออนุญาตเป็นผู้ค้าก่อนนะคะอ่าอันนี้ยกตัวอย่างเป็นผู้เพาะพันธุ์ก่อนดีกว่า
อ่าครับ ใช่ครับ อ่ามีเอกสารถูกต้องนะครับผม
ผู้เพาะพันธุ์ เนี่ยค่ะ จะต้องมีตาคุดนะคะของกรม
ทำ ซีซัวไม่ได้นะฮะ
กรมอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า เป็นคนดูแล สำหรับงูนะคะ จะต้องมีตราคุดมีลายเซ็นผู้อำนวยการสำนักเป็นคนเซ็นแล้วก็จะมีท้าย ในท้ายบัญชีจะต้องมีการชี้แจงไว้ทั้งหมดค่ะ
อืมโอเคครับ
อืม
ก็ต้องขอถูกต้อง
ใช่ค่ะต้องขอถูกต้องอันนี้เป็นใบค้า
อืม
โอเค
ใช่ครับก็คือที่นี่ทำถูกต้องทุกอย่าง
ค้าซากใช่ ใช่ มีค้าซากค้าสัตว์
เมื่อกี้เห็นหนังงู หนังจระเข้ไปแล้วแล้วก็ส่วนที่สำคัญขั้นตอนการผลิตเดี๋ยวต้องให้พี่ชมพาชมแนะนำเลยครับ
พาขึ้น ยินดีค่ะ พาเข้าเยี่ยมชมโรงงานเลย
ครับผมอันนี้ว่าโอเพนมากโอเคเดี๋ยวตามพี่ชมไปนะครับ
ป่ะป่ะไปดูกัน ครับไปดูกันครับ นี้เราจะมาดูขั้นตอนนะคะ
ครับ
ว่าจากที่เราเลือกหนังแล้ว
อ่า
ที่เราจะตัดกระเป๋าอะไรจะมาดู process และขั้นตอนของมันว่าการทำกระเป๋าเนี้ยจะต้องทำอย่างไรแล้วยังไง
เริ่มต้นอย่างไรบ้างเริ่มต้นก่อนยังไง
อ่า ค่ะอ่ามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ
โอเค โอเคตามมาเลยครับตามพี่ชมมา
จ้ะอันนี้ขั้นตอนอ่าอย่างยกตัวอย่างใบนี้นะคะมีลูกค้าออเดอร์งานสั่งตัดมาก็ลูกค้าเลือกอ่าเป็นหนังนกนะคะแล้วก็ได้หนังมาแล้วย้อมสีมาแล้วตามที่ลูกค้าต้องการแล้วก็มาเริ่มลง
อืม
pattern กันเลยค่ะ
ครับอันนี้คือแบบ pattern ของกระเป๋า นะครับได้แล้วก็มาวาดอ่า พอได้แบบเสร็จแล้วก็ มาไหนต่อพี่
มาตัด ตัดเป็นชิ้นงานค่ะมายกตัวอย่างใบนี้ก็ได้ค่ะ
อ่า
อันนี้จะเป็นให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่า พอเราตัดเป็นชิ้นหน้าแล้ว
นี่แยกชิ้นออกมานะครับพอพอวางแบบตัด
อ่า ค่ะนี่เป็นชิ้นหน้าอ่ะยกตัวอย่างนี้คู่กันเป็นชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้าเสร็จอันนี้เป็นตัว body ของเขา
อืม
ต่อตัวนี้ อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
แยกชิ้นประกอบนะครับ
ตัวนี้ ได้ชิ้นประกอบก็จะเป็นประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้สองสองชิ้นแยกกันก่อน
อื
เสร็จแล้วก็จะเข้าช่างจะเป็นคนเย็บเข้าหน้าอีกทีหนึ่ง
ม
อย่างนี้ค่ะ
อืม ฝีมือแรงงานไทยล้วนๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะ
อ่าทำชิ้นหน้าทำซับในนะคะติดซิปแล้วก็รออันนี้ใกล้ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะนี่รอเข้าตัว
อืม นี่ครับ
แล้วก็มาดูอีกแบบหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่กำลังขึ้นลายผลิตเช่นเดียวกันก็จะเป็นทรงนี้ค่ะ
นี่ครับ
ทรงนี้ที่เรากำลังขึ้นอยู่เป็นตัวออเดอร์ของลูกค้ามา
อันนี้เป็น นี่เป็นใบงูนะฮะ
ค่ะ
รอประกอบนี่เป็นชิ้นส่วน
อ่า
นะครับผม
นี่ค่ะตัวนี้จะเป็นหนังงูลูกได้ออเดอร์มาเป็นหนังงูอย่างนี้ค่ะ
อ่าอันนี้เป็น
อันนี้เป็นชิ้นส่วนของก้นกับพนังค่ะ
ก้นกับผนังอันนี้เป็น หลังงูนะครับ
ใช่ค่ะโชว์หลังอันนี้โชว์ท้องโชว์ท้อง
หลัง อ่านี่ท้องใช่ ก็จะเป็นมีความสวยแตกต่างกันไป
ค่ะ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนการเย็บกัน
อ่าโอเคไปขั้นตอนการเย็บครับไป
ช่างกำลังเย็บอยู่เลย
นี่ กำลังเย็บต้องฝีมือนะครับ
อืม
ดูนี่นี่ฝีเข็มในการเย็บ อายุการทำงานก็ห้าสิบปีนะครับนี่วันนี้ <laughs> นี่ครับ
อันนี้นี่ซับใน
คือซับในเย็บซับในเสร็จแล้วค่อยมาประกอบกับไอตัวชิ้นนอกนะฮะ ครับผม
นี่ก็จะเอามาใส่อยู่ข้างในตรงนี้
ใช่
หลังจากเราเย็บเสร็จประกอบใบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปแผนก
ป้าย
คิว ซี ค่ะ
คิว ซี ตามไปโอเค
ตรวจสอบคุณภาพ ค่ะสู่ขั้นตอนกระบวนสุดท้ายนะคะขั้นตอนสุดท้ายเนาะ
ครับ ใช่ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับลุย
ก็ มาปั่นกาวนะคะเก็บกาวเก็บความสะอาดแล้วก็ packing ดันทรงอะไรเงี้ยค่ะต้องเก็บดู detail ทั้งหมดว่ากระเป๋าใบไหนมีตำหนิหรือไม่ในระหว่างการผลิตนะคะเราต้องมาคัด ตรวจดูอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างนี้ค่ะ
ดูงานที่นี่นะครับดูฝีเข็มนะครับโอ้โห สุดยอดเลยฮะ นี่นะครับและเรื่องงานเก็บสีฮะดูได้เลยครับ เนียนครับไม่มีเป็นร่องฮะ และที่สำคัญคือที่นี่โรงงานคนไทยฝีมือคนไทยวัตถุดิบของคนไทยไม่ว่าจะเป็นงูจระเข้ฟอกวิธีการทำ finishing หรืออะไรทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครอยากจะสั่งกระเป๋าหนังงูหรือ
จระเข้
จระเข้ที่มีใบเดียวในโลกที่ออกแบบเองดีไซน์เองก็ติดต่อพี่ชมได้
หนังนก ค่ะ
โอเคครับหลังจากที่พี่ชมพาไปเยี่ยมชมขั้นตอนการผลิตกระเป๋าแล้วนะครับหนังงูหนังจระเข้เดี๋ยวให้พี่ชมแนะนำ กระเป๋าที่ผลิตจากโรงงานนี้เลยนะครับมีอะไรบ้างพี่ชมลุยเลยครับ
อันนี้จะเป็นกระเป๋าสตางค์ก่อนนะคะอันนี้เป็นหนังงูที่เป็นฟอยล์
นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้สีเหลืองหนังจระเข้สีสันสดใสเลยฮะนี่ฮะ
เป็นจระเข้ อ่านี่ค่ะอันนี้ใบเล็ก
โอ้โหงานฝีมือเนียบมากครับ
ไซส์นี้ไม่ใช่ไซส์คนไทยนะคะไซส์ชาวต่างชาติประเทศญี่ปุ่น
อ่า คนไทยชอบใช้ใหญ่ๆยาวๆเนี่ย
ของไทยก็จะมีไซส์เล็กกว่านี้อันนี้ค่ะ
อ่า
ตัวนี้ค่ะแล้วจะมีตัวนี้ก็เป็นงานเกรดส่งออกเหมือนกัน
โอ้แต่พี่อันนี้ก็ใหญ่นะเนี่ย
ใช่ใหญ่กว่าอันนี้ใหญ่กว่าอีกปกติไซส์มาตรฐานจะอยู่แค่นี้ค่ะ
อืม ใช่สิบรอบที่คนไทยใช้ประมาณนั้นครับ
อ่าไซส์นี้ค่ะไซส์มาตรฐาน
โอ้โห
เอามาหนังงูแบบนี้ค่ะ
โหอันนี้สิบรอบสิบคู่ด้วยหนังงู
ค่ะอันนี้ซิปใหญ่
ทำโคตรยากเลยอย่างเงี้ยถ้าไม่ฝีมือนะ
ซิปใหญ่ใช่ อันนี้ สองอย่างผสมกันกระเป๋าทั้งกระเป๋าสตางค์และกระเป๋าสะพายอยู่ในใบเดียวกัน
ไหนพี่แป๊บนึงนะ
นี่มีสายสะพาย
อันนี้มีสายสะพายด้วยนี่เก็บอยู่ข้างใน
สายสะพายเลื่อนสายได้ปรับสายได้นี่ค่ะ
นี่ สองซิปนะครับ
อันนี้ข้างในจะเป็นหนังทั้งหมดเลยค่ะ
อันนี้ก็ซับหนังครับพี่ใช่ปะซับหนัง
ใช่หนังค่ะหนังหมดเลย
ครับ
แล้วก็จะเป็นทรง
นี่ทรง
ตะกร้าบาสเกต
บักเก็ตนะครับตะกร้า
ถังอะไรประมาณนี้ค่ะ
เป็นถัง อันนี้หนังจระเข้สีชมพูโหสวยงาม
ค่ะ จระเข้
นี่นะครับ
มันจะถือแบบนี้
ดูนะครับฝีมือคนไทยล้วนๆเลยนะฮะ นี่ครับไปแอบหยิบมาครับมีอยู่ใบเดียวทั้งโชว์รูม
เอาไว้เตรียมโชว์
ผมดูผมน้ำหนักร้อยต้นๆนะฮะแล้วดูกระเป๋าใบนี้คิดดูอ่ะ
เออ
มันจระเข้จะไซส์ไหนเนี่ยได้กี่ตัวเนี่ย
ตรงนี้ต้องเป็น
โอ้โห
รุ่น
โคตรสวยเลย
มีอายุเป็นสิบปีค่ะ สองผืน
อื้อหือ สองผืนสุดยอดเลยครับเนี่ย
หนังหายากแล้วที่มีที่มีแบบหนังสวยแบบนี้ก็จะยากนิดนึงเพราะเขาตัวใหญ่
อือ
ใหญ่มากอายุเป็นสิบปีเลย
ถ้าใครต้องการก็สั่งได้นะครับ แอบถามนิดนึง
ค่ะ
ใบนี้มันตกเท่าไหร่พี่
ใบนี้เหรอก็ราคา แค่หมื่นค่ะไม่ไม่เกินไม่เกินหกหลักไม่เกินไม่ถึงอยู่แล้วราคาคนไทยกันเองค่ะ
อ๋อราคาคนไทยหลักหมื่น
ค่ะ อ่าหลักหมื่นหลักหมื่น
ถ้าสนใจก็ถามพี่ก็ได้
ไม่แรงอย่างที่คิดค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้พี่มอนกับทีมงานขอบคุณพี่ชมมากนะครับที่ให้เยี่ยมชมโรงงานขั้นตอนการผลิตกระเป๋าหนังจระเข้
อืม
หนังงูนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดหรือ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับที่จะผลิตกระเป๋าไปขายเองหรือจะใช้เองครับอะไรอย่างนี้ฮะสวยๆฝีมือดีๆนะครับฝีมือแรงงานคนไทยก็ติดต่อพี่ชมได้เลยนะครับก็เดี๋ยวให้พี่ชมฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะครับ
จะมีสองเพจนะคะเพจขายหนัง ที่ชนินไพทอนฟาร์มค่ะ search เป็นไทยและเป็นอังกฤษได้ชนินไพทอนฟาร์มแล้วก็อีกเพจที่เป็นขายกระเป๋านะคะรับสั่งตัดก็มีเพจลาน่าค่ะ L A N A กับเพจ Exotic Python ชม เก้าเก้าแปด ค่ะหรือที่เบอร์โทร
ช่องทาง
ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เป็นเบอร์ตรงของชมเองเลยนะคะฝากด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ชมมากครับ
ค่ะสวัสดีครับ
ครับ มาดูโอ้โห
อืมอืม
โอ้โหพี่ผมว่า อืม
เกือบยี่สิบอ่ะ ตัวนี้ยี่สิบกว่า
อืม
อันนี้จำไม่ผิดตั้งแต่ยี่ปัน ยี่สิบกว่าโล
ไปมาเงี้ยครับพี่
ใช่